สอดเด็ดขึ้นมาอึบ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  มิดจัด <laughs> สวัสดีครับ มื้อนี้พามาเบิงเพื่อนลงป่าครับ <laughs> เออ นี่ บรรยากาศนะครับเดี๋ยวสิพาย่างไปเบิงเนาะ อยู่ทางใต้คือเป็นคนหลายๆย่างไปเบิงก่อน โอ้ทางนี้น้ำแห้งครับทางนี้ อันนี้จะเป็นตาน้ำนะครับ ตาน้ำ ตาน้ำนี่ก็ปลาหลายอยู่เลย แหนหลายแหนหลาย นี่ เออทางนั้นกำลังงม อ่าเพิ่นจิกตีนแหอยู่หั่น <laughs> อันนี้เด้คือบ่ห้าวเอา <laughs> ห้าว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  ทำแล้วแล้ว บ่ <laughs> อันนี้กองเสียบ่นี่
กองเชียร์ครับกองเชียร์
บ่ลงหวะ
บ่ เดี๋ยวบ่เป็นแม่งบุกเลย
เดี๋ยวลงไปเบิ่งข้างล่างพี่น้อง
ก็มันตัวละโลเดียวก็ได้หลายแล้ว
ใส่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 ป่าให้เบิ่งนะ
ปลาตาบอดก็มี
ตัวไหนมันตาบอด โอ้
บ่แม่นคันมันตัวใหญ่นี่ห้วยได้ คลองแล้วนี่ก็มันตัวใหญ่ได้คลองนึงแล้ว
เบิ่งทางนั้นพี่น้อง
หลายบาท เบิ่งช่วยแดงสิเอา
เอ๊บ โอ้ ม่อนกิ่งนิ่งเลย
บ่แตกจักเสีย
แต่แต่กี้ข่อยเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียมากก็มีแต่บ้านแหละติ
แปดคนเก้าคนกับวัน
อ่ะเบิ่งเพิ่นย่อสะดุ้งไปก่อนพี่น้อง มีไหม เอิบเอิบดิ้นดึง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 มีแต่ใบไม้ เอายายน้ำยกยายน้ำ เอิบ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  ว่างเปล่า
ปล่อยออกมาให้ลูกให้หลานได้เด้อ
อุ้ยบ่โอ้ปลาบ้อนคางสะดุ้ง ปลาบ้อนคางสะดุ้ง
ลูกหลานได้เด้อ
เอาหมดแล้วทางนั้นพอยังง้อหมดแล้ว ยังง้อหมดแล้ว
ดินเพื่อเพื่อคนนั้นยกตะขาขึ้นมาเพื่อไงง้อก็ได้
<laughs> อันนี้หากินล้อฟังบ่เนี่ย
แม่นจ้า
ดึกดักไป ดึกดักไป
ดักไปตัวนึงละเด้ข่อย ข่อยดักตัวนึงแล้ว
<laughs> เอายกยกยก
เออลูกยายบุญนาคจังได จะนี่เลยบ่ปูนี่
นั่นได้เด้ได้เด้ ได้เด้ได้เด้
ปล่อยออกมาให้ลูกให้หลานเด้อปุ้ย ซื้อบัตรลงหันแม่ซอย ซอยไทยบ้านหันแม่ปู
ทำใจก่อนเด้อ
รวดที่ไส้
<laughs>
บ่ไปไกลออมแอมเนื้อกระดุมนี่ล่ะ
ย่างไปเบิ่งอีกครับ ย่างไปอีกย่างไปอีก ปีนี้คนคือบ่หลายหนอ มันหนาว โอ้ยปีกายแห่งฝนตกลิ้นเนาะ
ปีไก่ฝนตกลิ้นในปีไก่
ปีกายฝนตกลิ้นเด้ นั่นบอนอีกแล้ว ฮะเลิกอยู่บ่ ท่วมหัวอยู่ติ มีไหมนั่นโอ้ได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 ้ ปลาเสียมปลาเสียม
ว่าบางทีละแม่มัก
อืม
บ่ได้ตัวใหญ่ก็เอาตัวซ้ำนี่แหละ
โอ้ยปลาเสียมละผู้เฒ่ามาก
เสียบเลยตัวนี้ จักมันหน่อยก็เสือ
ปีนี้คนบ่หลาย
โอ้ยว่าเมื่อกี้เขาวานอยู่เทิงเขามีคนอยู่สามคนนึงมันนึกว่าคนทั้งใจมันไหล ทำคนใจสูงสามบาทแล่นขึ้นมา
ได้ได้โซ่แน่โซ่แน่ ปลาดุกบ่ นั่นนั่นทางนั้นได้เฮ่แล้ววะนี่ โอ้ทางผุนได้เฮ่แล้วทางผุนได้เฮ่แล้ว โอ้ เดี๋ยวย่างไปทางเสียงเพิ่นเฮ่เฮ่ผุนพี่น้อง เออ เดี๋ยวย่างไปขึ้นหมองเฮ่เฮ่ก่อน ขึ้นมาทั้งคู่ครับ โอ้โอ้คนมาหลายทางผีบ่ ป่ามันขอนอยู่แต่ทางใต้บ่เหรอย่างไปเบิ่งก่อน คือมีเสียงเฮ่เฮ่ ทางลงโอ้ทางลงทางลงทางลง
ตลอดว่าเห็นเขา
เออคือเป็นมีเสียงเฮ่ๆบ่ ขอใหญ่บ่
ปลาตะเพียนโดดอกปลาขะใหญ่เข้ามาบัดนี้
โอ้โต ป่ามันมาลีอยู่พี่วะ โอ้โคตรมาหลายอยู่พี่
โอ้ยป่านั่งป่าโอ้ย เพื่อนข้างป่าเลยดื้อๆ
ยกอีกแล้ว
ไปตั้งป่า ยังก็บ่แล่นแท้ป่านี่เหรอ ป่าแม่ไปอยู่นั่นอยู่ตั้งเอาดื้อๆนึงตั้ง
ยกยกยก
บ่เห็นหยังจักโตจะโพดกับโพแล้ว บ่เห็นอีหยัง เห็นแต่ขาดินเน่าๆมุดแหมุดแหเข้าใจอยู่
เดินไปมุมนั้นครับเดินไปมุมนั้น ผู้ใดได้ปลาใหญ่
ตั้งแต่ปลาได้แต่ปลากระป๋องนี่ยังไม่ได้ลงจากกล่องเลยนี่
บ่
มันบ่เห็นปลาอยู่เดี๋ยวนี้ ผุ่นผู้เพิ่นได้ปลาข้อใหญ่ผุ่น
คุณบ่
เพิ่นเอาใส่ของแล้ว
โชว์หน่อยค่ะ โอ้ติ โอ้ผัวเมียอยู่น้ำกันเอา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  อ่ามันสิเต้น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 อึบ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 เอ้ย เอาห้าวห้าวลาห้าว ห้าวขึ้นมา มาลุ้นกันนะครับเพื่อจะได้บ่ คุณอ่ะ ไพ่ฟดบุกบุกทุกคน <laughs> โอ้ไพ่ฟดบุกบุกเลย
แต่หันเพิ่นก็สองเส้นหาสองพันเพิ่นก็ยังบ่ทันได้เห็นถือจักโตอยู่
เราเส้นสามลงก็น่าสนุก
เริ่มใส่
โอ้ยได้ ตำแล้วได้ละอีหลา
ติดมาบ่ละติดมาบ่
บ่มีแห้งอยู่
บ่ติดบ่ สี่เส้นบ่น่ะ
แม่น
บ่
เส้นนี่นี่
เบิ่งทางลงพี่น้อง โอ้จะได้บักจกสับลงตัวนี้ บ่ได้คนมาหลายอยู่ทางใต้
ทั้งทั้งท้องท้องบ่มีคนบ่
บาง บ่แม่นบางเด้ บางบาง
บางบาง
ยกบัดนี้ ยกยกยก
มีจัด
มิดจัด ทางผู้เด้ ทางผู้ก็มิดจัด ได้อีกแล้วโอ้ทางพุ่นได้อีกแล้วทางพุ่นได้อีกแล้ว ท่านบ่เนาะท่านบ่เนาะ ท่านบ่เนาะท่านบ่เนาะ <laughs> อย่าฝ่าใส่ของเด้ออย่าฝ่าใส่ของเด้อ <laughs> ใส่ละใส่ละ โอ้ปลาตะเพียนใหญ่ ปลาตะเพียนนะโอ้อันนี้ก็ดิ้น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  โอ้ดึงดังดึงดังเลย นั่น เออ โอ้ยข่อยนี้จะพวกเจ้าละได้เนาะบัดนี้เนาะ
มันบ่อนเขาอยู่นี่ไม่ได้เชื่อ
พูดอะบอนทั้งข้าง ทั้งนี้เด้สิมีแห่น้ำเพิ่นบ่เนี่ย อันนี้มันเพิ่งเริ่มต้นครับ น้ำยังบ่ทันโอ้ยบ่อนแหม ปอดป่าบ่อนอยู่นี่แหม น้ำบ่ทันคุณป่าบ่ทันง้อม น้ำคุณป่าง้อมก็คือสิ ก็สิหมานกว่านี้
ไป ผู้ใดมุดผู้ใดได้
จึบ อืม
โอ้เฮือนล่าง ผู้ใดได้ ขอน้ำเพิ่นให้ได้เพิ่นก็มีกันบ่แม่นบ่
อ๋ออุ้มแล้วบ่ทางนั้น
ซื้อบัตรแล้วรถย่างมาบัตรรถเฮีย
เอา
เนี่ยก็ยาเขายาเนี่ยเบิ่ง
โอ้ลงแล้วก็แล้วหั่นล่ะยาย
แต่ว่าบอกเพิ่นนั่นล่ะว่า
แต่ผมมันยังบอกจากนั้นเลยเอาบ่สั่นบัตร กันยาเขาเจ้าอะไร
เอาหรอว่าเจ้าไปน้ำเอาไปน้ำเอาไปแกล้งเพิ่นโอ้ยมันไก่กับไข่เด้ ว่าฉันเที่ยวข่อยสิย่างฮอด
เสือกสิย่างฮอดหมู่ได้เครื่องของแล้ว <laughs>
ปลาซิวก็บ่หลายปี
ใส่ใส่อุ้ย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  โอ้ได้ปลาดุกได้ปลาดุก โอ้โห สิบ่ได้ปลดติ เข้าแล้ว เรียบร้อย แปะได้จักตัวแล้วแปะ ฮะ ได้สองตัวแล้ว
ว่าก็น้อย เอาว่านผู้ใด บักทำนี่นะ
ยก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  ยกยก เออคนหน่อยก็ป่า เมื่อนี่ละคนสิหมานป่า
โอ้ทุกคนคือทางขาดทบา
<laughs> ได้อีกแล้ววะนะ โอ้ ป่ามีอยู่แต่บองเดียวบ่ <laughs> อืม
เบิดปลาครับฟอง
<laughs>
ที่สิบหกไปบ้านเนอะ
ห่วยได้
หวยติดหวยมันสุดยอดบ่
เออ
ไปตัวนั้นเพิ่นกัดย่างดีไหม พวกว่าเฒ่าเพิ่นเห็นละ
อืม
เพิ่นกัดไปตั้งแต่น้ำ
ห่วยอันห่วยอันอันอันต้นปาล์มมันบ่
บ่คุณน่ะหวยลง ติดถ้ำพุ่นน่ะหวยติดถ้ำ
ติดถ้ำ
หวยปลาที่ว่ามันตอมหวยตนน่ะ
อืม
ปลาไหล ปลาลงไปเบิ่ง
ห่วยอันคว้างปูไทยหั่นบ่เขาเอิ้นว่าคว้างปูไทยหั่นบ่
เออพุ่นแล้ว
โอ้
ปลาขาวเนี่ยเขาลงไปนี่แตกบึ้มบึ้มเลยติดนั่งนั่งนั่งเลย วันที่สิบหก
กลางที่ลูกแล้ว
ตุ้มสิเอาจอมแหงท่าน
ลงแต่นุ่งเขาแล้วก็ลงมานี่ ตามลงโหลดมานั่ง
โอ้สะดุ้งปลาซิวนี่เอาดีตัวละเนาะ <laughs> อ่าบ่ขาดแรงขาดง่ายสะดุ้งปลาซิวนี่บ่ขาดแรงบ่ขาดง่าย